สวัสดีครับ ทีมงาน นกเขาใหญ่ร้อยเอ็ดนะครับผมเมื่อนี้ ได้มีโอกาสนะครับผ่านมา เยี่ยมยามถามข่าวท่าน อาจารย์นะครับผม อาจารย์นกเขาอีกท่านหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม พี่น้องเบิ่ง นกไปก่อนนะครับตอนนี้ จะเห็น มี กรงนกนะครับเนี่ย หอยเต็มเลย นะครับ ฝนก็จะตกนะครับบ่รู้ว่าจะถ่ายได้ นานเท่าใดนะครับเนี่ย จุดนี้นะครับมีนกอยู่ประมาณ เกือบยี่สิบตัวนะครับถ้าทางอาจารย์เพิ่น แล้วก็เป็น แหล่งผลิตนะครับเป็นแหล่งผลิต กรงนก นะครับนี่คุณพ่อเพิ่น คุณพ่อหนูนะครับ แล้วก็เพนียดต่อนกเขานะครับ กรงนกกับเพนียดต่อนกเขาท่านใดสนใจนะครับผม ก็ พิกัดบ้านเพิ่นนะครับผม บ้านควงตัวนั้นครับบ้านควง อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ข่อยว่าจะห้อง
นกก็มี มากมาย หลายตัวนะครับพี่น้องมาเรียกเบิ่ง นะครับทีมทีมงานนกเขาใหญ่ร้อยเอ็ดนะครับผมมือนี้ อ่ามาเยี่ยมยม อ่าค่ายนี่นะครับผมค่ายของ ตาหนูนะครับผมมี อ่าตุ่มนกนะครับเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ อ่าทีมงาน
เมืองจังไดน้ำท่วมเบิด
ที่มัก นกเขานะครับผมได้เอาไปใส่นะครับผมในราคาเป็นกันเองนะครับผม แล้วก็เพนียดนะครับเพนียดเพิ่นก็เฮ็ดไว้บริการทีมงานนะครับผม เดี๋ยวผมสิสอบถามอาจารย์นะครับอันนี้ว่า อ่า บ่ว่าสิเป็น อ่าเพนียดนะครับผม เพนียดเพิ่นอ่ามีไว้บริการ อ่าราคาเท่าใดนะครับพิกัดผมบอกไปแล้วราคาตุ่มนะครับ กรงนกนะครับกรงนกมี อ่าราคาเท่าใดให้พี่น้องอ่าพี่น้อง อ่าผ่านไปผ่านมานะครับก็แวะอุดหนุนท่านอาจารย์เพิ่นนะครับนี่ นี่คุณพ่อเพิ่นกำลัง เฮ็ดอยู่นี่นะครับนี่
โอ้ยเราเป็นผู้ใด
ลักษณะกรงนกก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่
เป็นน้ำเล่าอยู่แต่ว่าเขาหัวเราเขาดี มันอยู่ที่ตา ไปถามไงได้อยู่
โอ้ตา
แข็งแรงนะครับผมว่าแข็งแรงครับ
แข็งแรงอยู่
ครับ
เดี๋ยวมาทายเอาได้ดิ ใช่ใช่ไหมกันเท่า
นี่นะครับ อ่าใบจังซี่นะครับอันขายจังไหนคุณพ่อ
หลายอันแต่ห้าม
นี่
อันที่ท้ายอันหน่วยนั้นให้ก็ขี้ข้าน
อ่า
ได้ยินบ่
เอาได้ยินป่ะพ่อนี่นี่ใบซ้ำนี่นี่พ่อขายจังไหนครับนี่
ร้อยห้าสิบ
ราคา
ร้อยห้าสิบบอกตาบอกเพิ่นแม่
ไม่หยังอันเฮ็ดอยู่นี่ร้อยห้าสิบบาทบ่ขายแพงดอก
นี่ นะครับเป็นราคาที่ อ่าท่านอาจารย์เพิ่นว่านะครับผมพี่น้องท่านใดสนใจนะครับผม สนใจบ้านควง เนาะพ่อควงใหญ่เนาะ นี่มาแวะ
สนใจก็มา
เอาไปใส่บริการกับคุณพ่อเพิ่นนะครับผม
สั่งซื้อ
ใบละร้อยห้าสิบ
อันนี้เฮ็ดอยู่เนี่ย
นะครับผม นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดให้เนี่ย นี่นะครับแบบนี้ นะครับ ก็ใส่ได้นะครับแข็งแรงดีผมว่า
แกง
นะครับ ใบละร้อยห้าสิบโอ้หาใส่บ่ได้เด้พี่น้องเลย
หาบ่ได้เด้อเขาไปขายอยู่
นะครับ นี่
บ่ขายแพงดอก
ตลาด ร้อยเก้า
นะครับผม
สองร้อยเก้า
เดี๋ยววันนี้ผมจะให้เบิ่ง
เพื่อสิ
อ่าพะเนียดนะครับผม
เฮ็ดได้ของง่ายดอกนี่ก็ได้
จะเบิ่งพะเนียดพะเนียดคุณพ่อเพิ่นก็เฮ็ดไว้จำหน่ายนะครับผมให้
ใบละห้าร้อย
อ่าทีมงานที่มัก ต่อนกเขานะครับเป็นเครื่องมืออีกอย่างหนึ่งที่เฮ็ดให้เฮา
ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ
อ่า
อันนี้
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
ไม่
นะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยว อ่าพะเนียดลงมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
พี่ซื้อให้
อ่า นี่นะครับ เนี่ยครับพะเนียดจะเป็นทรงนี้นะครับ
ไม่ยุ่ง
อ่าเป็นชานเดียวนะครับผมแล้วก็สวยงามนะครับผมนี่
ตอนเดียวไม่ยุ่ง
อ่าไม่ยุ่งนะครับแข็งแรงทนทาน นี่นะครับ
ก็ตลอดเลย
มันเป็นน้ำกวางบ่หำโทษครับ
อ่านี่นะครับ
มันเป็นน้ำหยังเอาจังไงไปสอบให้อีกแน่นะเดี๋ยวนี้มีเวลาบ่
นี่อาจารย์ อาจารย์พงษ์ อาจารย์พงษ์กะ นี่ประมาณนี้เนาะโอ้สวยงามครับ อันนี้เพนียดเนี่ยครับนี่ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆก่อน นี่เพนียดราคาเท่าไหร่พ่อ
ห้าหกร้อย
อ๋ออันนี้หกร้อยนะครับผมนี่ นี่ สวยงามนะครับ สวยสวยสวยผมก็ว่าสวยนะนี่ ราคาหกร้อยบาทนะครับผม เอา ท่านใดผ่านไปผ่านมา อ่าสนใจนะครับอยากได้กรงนก
มันหักหลายปานนั้น
อยากได้
หักหลาย
เพนียดนะครับไปต่อนกเขานะครับ มาสั่งจองกับคุณพ่อได้คุณพ่อหนูนะครับบ้านขว้างใหญ่นะครับผมอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
อำเภอธวัชบุรี
โอ้
เพราะอัน
อำ
เขาหลวง
นี้แล้วคู่หลวงเด้อ
อำเภอทุ่งเขาหลวงเนาะครับผมโอ้มันไกลกันเนาะครับกับเสียผม
ทุ่งเขาหลวง
อ่ะทุ่งเขาหลวงนะครับผม
นั่นนี่ตกตกละหำ
นี่นะครับนก
ตกละฝน
ทีมงานนกเขาใหญ่ร้อยเอ็ดนะครับผม สนใจหรือว่าสอบถามเส้นทาง อยากได้ อันใดนะครับผม ข้อมูลเกี่ยวกับอัน พื้นที่ของคุณพ่อนี่นะครับก็สอบถามกันเขาได้นะครับทางเพจนกเขาใหญ่ร้อยเอ็ดแล้วก็กลุ่มนกเขาใหญ่ร้อยเอ็ดนะครับผม
โอ้ยปวดใต้น้ำปวดแบบนั้น
น้องหัก บ่หักมันหลุด เปลี่ยน
ถ้าซี่มันหักก็เปลี่ยนได้เพิ่นว่า นะเปลี่ยนได้ครับ
อันใดบ่ดีเฮ็ดได้ไว้ให้ไว้
คุณตาหนูนะครับผม
ได้เปลี่ยน หักร่วม
เซียนนกเขาอีกท่านหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ด
เออ ดิ้นแค่ๆละฝน
เมื่อนี้ทีมงานผม
เลยสิท่วมกับเขาบ่ได้กินดอก
ผ่านมาพอดีนะครับก็แวะมาเยี่ยมยามถามเขา
นั่นครับ
คุณพ่อเพิ่นนะครับ
ครับผม
เปลี่ยนบ่
หาดูออก ไปเป็นเมียจักเที่ย
เนี่ยเนี่ยตัว
ที่น้ำรถดอกเนาะ
เนี่ยบ้านตัวขี่รถตัวเนี่ยก็ได้
<laughs> เอานะครับฝากไว้นำนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับผม อ่าท่านใดสนใจก็มาติดต่อคุณพ่อเพิ่นนะครับ
ริวตันก็มีก็บอกนะว่าล่ะริวตันก็มีแต่ว่าบ่ขาย
อ่ามี ทุกอย่างนะครับนี่ นกมันไหลนะครับ กะ มักตัวใดก็มาเลือกเบิ้งนะครับผม มาเลือกเบิ้งเอา
บ้านใดน้อเทียบงาน
นกนี่
มันสิตกบ่ล่ะฝนแบบนี้ก็ว่า
นะครับ
ตกดีคักแม่นฝนว่าจะตกท่วมโลด
เอาขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามนะครับ Subscribe ให้ผมเนี่ยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมคลิปเฮ็ดคลิปวิดีโอกันต่อไปนะครับผม
ทำ ที่เราปิดไว้ที่โทรศัพท์มันเปิดเฉยเนาะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ